สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรเด่นชัย อัครเดชเดชาชัยขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการคิดดีสังคมดีท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาคุยหัวข้อการ แก้ไขปัญหาความขัดแย้งนะครับหรือการเปลี่ยนความขัดแย้งให้เป็นเรื่องง่ายโดยสถาบันอนุญาโตตุลาการนะครับ THAC ของกระทรวงยุติธรรมว่ามีรูปแบบยังไงแล้วมีขั้นตอนวิธีการง่ายๆแบบไหนนะครับวันนี้นะครับทางรายการได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสถาบันอนุญาโตตุลาการกระทรวงยุติธรรมคุณสุริยพงศ์ทับทิมแท้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เด่นครับ
ครับผม ขออนุญาตถามท่านผอ.สักนิดนะฮะ อยากให้ ช่วยแนะนำ ที่มาที่ไปของสถาบันอนุญาโตตุลาการของกระทรวงยุติธรรม ให้รู้จักทราบสักนิดหนึ่งฮะทราบว่าอยู่ภายใต้ของกระทรวงยุติธรรม THAC
THAC ครับ
ครับผม
ก็สถาบันอนุญาโตตุลาการ THAC ก็คือ THAC ก็ย่อมาจาก Thailand Arbitration Center
ครับ
นะครับ ซึ่งอยู่ภายใต้กระทรวงยุติธรรม
ครับ
จัดตั้งโดยพรบสถาบันอนุญาโตตุลาการนะครับ
ครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็
ครับ
เริ่มดำเนินกิจการจริงๆเนี่ยก็คือประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
โอ้
นะครับ จนปัจจุบันเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็นับได้ประมาณ สิบ ปี
อืม
สิบปีเข้าปีที่ สิบเอ็ด แล้วครับ
ครับ
ก็เรียกว่ามีพรบจัดตั้งตั้งแต่ปี ห้าสิบ แล้วก็เริ่มดำเนินการ ห้าสิบแปด
ครับ
แล้วก็ทำดำเนินการมา สิบเอ็ด ปี ก็จะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการประนอมและก็งานอนุญาโตตุลาการนะครับ
ก็คือเอ่อทำงานในเรื่องการลดความขัดแย้ง
ใช่ครับ โดย วัตถุประสงค์ของสถาบันเองเนี่ยเราเราก็จะมี เขาเรียกว่าพรบตามมาตราเจ็ดนะครับ ก็จะมีสามเรื่อง
อืม
อันแรกก็คือเรื่องของการส่งเสริม
ครับ
ครับ และพัฒนากระบวนการ ประนอมข้อพิพาท และการอนุญาโตตุลาการ อันที่สองเนี่ยก็จะดำเนินกิจการที่เกี่ยวข้องกับการระงับข้อพิพาท
ครับ
ทางด้าน การประนอมและอนุญาโตตุลาการ ก็คือเรียกว่าเป็นการบริหารคดีนั่นเอง
ครับ
นะครับ ส่วนอันที่สามก็คือส่งเสริมแล้วก็เผยแพร่ความรู้นะครับเกี่ยวกับการประนอมข้อพิพาทและก็การอนุญาโตตุลาการ
อืม
และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ครับผม
นะครับของสถาบัน
ส่วนมากคดีเนี่ยเราจะเป็นคดีแพ่งหรือเป็นคดีอาญาอาญาเราไม่อย่างนั้นอยู่แล้วเพราะอาญาก็คือถือว่าทางอัยการถือว่าเป็นทนายแผ่นดินแต่ของเราก็คือจะเป็นคดีแพ่งทางเศรษฐกิจ
ใช่ครับ ไม่มีแล้วครับ ใช่ครับ ใช่ครับ คดีคดีเศรษฐกิจทั้งหลายเลยครับ
อืม
การซื้อขาย การนำเข้าส่งออก การค้า การลงทุน การว่าจ้าง
ครับ
อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นพวกสัญญาก่อสร้างก็จะมีการว่าจ้างระหว่างผู้เจ้าของงานกับผู้รับเหมาอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นคดีทางด้านเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเราก็จะ
ครับ อืม ก็อาจจะมีไซซ์เล็กไซซ์กลางไซซ์ใหญ่เดี๋ยวอันนี้จะมาว่าในการ
ใช่ ใช่ครับ
ละเอียดแล้วมีตัวอย่างให้ทราบ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอยากจะก่อนอื่นเนี่ยมาอยากจะถามสักนิดหนึ่งสถาบันเนี่ยให้บริการทางด้านไหนและที่ผ่านมาเนี่ยเรามีสถิติในการให้บริการและผลสัมฤทธิ์นี่มันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ คือคือก่อนไปเรื่องสถิติเดี๋ยวขออนุญาต
ครับ
แจ้งให้ให้ทราบว่า กลับมาที่วัตถุประสงค์ของสถาบันก่อนนะครับจริงๆเรามีเรามีวิสัยทัศน์
ครับผม อ๋อครับผม
ที่ที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการเป็น สถาบันที่ เป็นชั้นนำนะครับในด้านของการระงับข้อพิพาททางเลือก
อืม ครับ
ในระดับเอเชียนะครับอันนี้ก็จะเป็นเป็น
อืม
วิสัยทัศน์หลักของเรา
ก็หมายถึงว่าอันเนี้ยไม่ได้เกิดเฉพาะประเทศไทยมันเป็นเอ่อรูปแบบก็คือเป็นนานาชาติเป็นสากลทุกประเทศมีอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
การอนุญาโตตุลาการเนี่ยเป็นในระดับนานาชาติซึ่ง
อืม
มีการลงนามกันที่เรียกว่า ข้อตกลงนิวยอร์ก
ครับ
นะครับ ที่มีกว่าหนึ่งร้อยหกสิบประเทศร่วมมือกัน
อืม ครับ
นะครับก็เรียกว่าเกือบจะทั้งโลกละ
ครับ
เพราะฉะนั้นในแต่ละประเทศก็จะมีเรื่องของประเด็นการทำอนุญาโตตุลาการ
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับคดีเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์ของเราเนี่ยเราไม่ได้มุ่งเน้นเฉพาะในการระงับข้อพิพาททางเลือกกับประเทศไทยเท่านั้นกับคดีนานาชาติเพราะประเทศไทยก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางการค้าการลงทุนที่สำคัญในในอาเซียนแล้วก็ในเอเชียด้วยนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ไปพูดถึงภารกิจเองเนี่ย พันธกิจของเราเองเราก็ต้องการที่จะผลักดันนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นเป็นมิตรต่อการระงับข้อพิพาทซึ่งบางทีเราเรียกว่า
อืม
เอ ดี อาร์ หรือว่า Alternative Dispute Resolution นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็น
ครับ
เป็นพันธกิจหลักๆอันที่สองก็คือสร้างการรับรู้นะครับเกี่ยวกับข้อพิพาททางเลือกของสถาบัน
อืม
แล้วก็ สุดท้ายก็เป็นเรื่องของการให้บริการ
อืม
ในด้านของคดีในในการระงับข้อพิพาทผ่านการประนอมและอนุญาโตตุลาการครับ
ครับอ๋อเพราะว่าพอเราลดความขัดแย้งมันก็คือทำให้ไม่เกิดความบาดหมาง
ครับ
ของคู่กรณีก็ยังสามารถร่วมมือกลับมาทำงานด้วยกันได้
ครับก็ถ้าถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็คือสมมุติว่าเรามีคดีทางเศรษฐกิจเช่นการซื้อขาย
ครับ
การค้าการลงทุนหรือว่าแม้กระทั่งการบริหารสัญญาอย่างเงี้ยนะครับ เวลาที่เกิดข้อขัดแย้งเนี่ย ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะไปใช้วิธีที่เรียกว่าการฟ้องศาล
ครับ
บางทีภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า litigation ก็คือเราจะไปเราจะไปฟ้องศาลเลย
อืม
ซึ่งการฟ้องศาลเนี่ย มันก็มีข้อที่ นักธุรกิจไม่ชอบก็คือว่ามันเสียเวลา
อืม
นะครับกินเวลาที่ยาวนานบางคดีเนี่ยกินระยะเวลาห้าปีสิบปีกว่าที่จะจบคดีกันตั้งแต่ศาลชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยบางที คู่พิพาทอาจจะเลิกดำเนินธุรกิจไปแล้วก็ได้
เราเคยได้ยินว่าพอขึ้นศาลเนี่ยมันมีผู้แพ้กับผู้ชนะ
ใช่ครับ
ก็กลายเป็นว่าคนหนึ่งได้คนหนึ่งเสีย
ใช่ครับ
มันจะเกิดการว่าพอจบมาปุ๊บเนี่ยโอกาสที่จะกลับมาทำธุรกิจกันเนี่ยมันก็จะลำบากละ
ใช่ครับ
แต่รูปแบบเนี่ยของอนุญาโตตุลาการก็คือเหมือนการคุยลงตัว
ครับมัน
เพื่อให้ทุกคนเนี่ยยอมรับว่าฮะแล้วก็ไปด้วยกันได้
มันมีมันมีสองกระบวนการครับ
ครับ
ในสถาบันเองเนี่ยที่สถาบันอนุญาโตตุลาการ THAC ที่เราทำเนี่ยนะครับ
อืม
ในในขั้นต้นเนี่ยมันจะมีวิธีการที่เรียกว่าการประนอมข้อพิพาท
ครับอ๋อ
ก็เหมือนกับมาเจรจา
ครับ
นะครับการประนอมก็จะใช้รูปแบบหนึ่งก็คือทั้งสองฝ่ายมาร่วมกันประนอมโดยมีตัวกลางที่ทางสถาบันเนี่ยเป็นผู้จัดผู้ประนอมมามาทำการประนอมให้ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับก็คือพอประนอมแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาตกลงในการที่จะระงับข้อพิพาทเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นการชี้ว่าใครผิดใครถูกแต่จะเป็นการหาข้อตกลงร่วมหรือความพึงพอใจซึ่งมันก็จะจบด้วยสัญญาการประนอมที่เราเคยได้ยินนะครับกับประนอมยอมความอะไรอย่างเงี้ยครับแต่นี่ก็เรียกว่ามีการบันทึกสัญญาการประนอมกันแล้วก็ต่างคนก็ต่างยอมรับในสิ่งที่
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ อืม มีความสุขร่วมกัน
แล้วเราก็แยกย้ายกันไปทำธุรกิจตามที่เรา
แต่อืม
เราตกลงนะครับ
ครับดีฮะ
อีกอันหนึ่งก็คือกระบวนการที่เรียกว่าอนุญาโตตุลาการอนุญาโตตุลาการภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า arbitration ซึ่งถ้าเปรียบเทียบเป็นภาษาที่คนเข้าใจง่ายๆกันก็คือว่าอนุญาตให้เป็นตุลาการนั่นแหละ
อืม
เหมือนถ้าพี่เด่นเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านก่อสร้างแทนที่ว่าเราจะไปศาลเนี่ยเราก็มาแต่งตั้งให้พี่เด่นเนี่ยเป็นอนุญาโตตุลาการในการที่จะระงับข้อพิพาท
ครับ อืม
แล้วอนุญาโตตุลาการท่านนั้นเนี่ยก็จะต้องทำหน้าที่บริหารคดีที่เกิดขึ้น
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็จะทำหน้าที่ออกคำชี้ขาดในคดี
อืม
ที่ที่เวลามีข้อพิพาทนะครับมันก็จะแต่ความความได้เปรียบคือมันจะเร็วกว่าอาจจะใช้เวลาประมาณปีหนึ่งปีกว่าๆอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
ซึ่งซึ่งก็จะสามารถที่จะทำให้การระงับข้อพิพาทเนี่ยมีความรวดเร็วแล้วเราก็สามารถ
ก็บรรเทาความเสียหายทั้งสองฝ่ายได้
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆนักธุรกิจเนี่ยทุกวันนี้เวลาที่เขาเป็นห่วงกันมากที่สุดคือต้นทุนของเวลากับต้นทุนการเสียโอกาส
อืม
บางทีเนี่ยเราไปสู้คดีกันในศาลเนี่ยบางทีกินเวลาเยอะห้าปีสิบปีมันก็กว่าจะจบคดีเพราะนั้นเราก็จะเน้นเรื่องของการค้าขายมากกว่าการค้าความถ้าเป็นจุดยืนของเรา
ครับ
ครับ
ครับอย่างนี้ต้องถามแล้วฮะว่าแล้วบริการทางด้านไหนนะครับแล้วก็ท่านทางด้านไหนบ้างที่ทางสถาบันอนุญาโตตุลาการ
ครับ ครับ ครับ
มีดำเนินการอยู่
อันแรกก็คือเรื่องของการประนอมข้อพิพาทเลยครับ
ครับ
คือการการประนอมพิพาทเนี่ยเป็นการระงับข้อพิพาทที่คู่กรณีเนี่ยตกลงกันแต่งตั้ง คนกลางนะครับ อาจจะหนึ่งคนก็ได้ หรืออาจจะหลายคนก็ได้เนี่ยเข้ามาช่วยในการ ประสานหรือว่าเจรจา
ครับ
นะครับ ซึ่งซึ่งไอ้ตัวนี้ก็เป็นขั้นแรก
ครับ
ถ้าภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า mediation
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นที่นิยมมากนะครับ ซึ่งข้อดีของการประนอมข้อพิพาทเนี่ยมันจะมีเรื่องของเป็นกระบวนการที่คู่กรณีเนี่ยสามารถที่จะเริ่มหรือสิ้นสุดกระบวนการเมื่อใดก็ได้ เมื่อใดก็พอ
อืม
พอ มีข้อตกลงที่พึงพอใจปุ๊บก็จะจะหยุดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ
อืม
อันที่สองก็คือเรื่องมี
อ๋อ ถ้าเกิดหยุด ก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดดูแล้วไม่ใช่ หยุดก็ได้
ก็ก็เหมือนกับว่าบางทีเจรจากัน
ไม่ลงตัว
พอลงตัวปุ๊บก็หยุดเลยไม่
แต่ไม่ลงตัวก็หยุดได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
ก็คือ ก็คือต้องยินยอมทั้งสองฝ่าย
ใช่ครับใช่ครับก็ต้องเข้ามาร่วมด้วยกันอันที่สอง
อ๋ออันนี้ อันนี้เราก็มีบริการอันที่หนึ่ง
ใช่ครับแต่ว่ามันมีขั้นตอนเมื่อกี้ขั้นตอนแรกนะอันที่สองเป็นเรื่องของกระบวนการที่ไม่เป็นทางการแล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงนะครับอันที่สามก็คือเรื่องของกระบวนการมีความรวดเร็วมีค่าใช้จ่ายไม่เยอะ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นการรักษาความสัมพันธ์ของคู่กรณีอันนี้อันนี้อย่างที่ผมแจ้งให้ไป
ครับ
สถิติในการประนอมข้อพิพาทของสถาบันที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงประมาณสี่ปีหลังไม่รวมปีนี้นะครับ
ครับ
เราทำปริมาณคดีสะสมเนี่ยมาประมาณสามสิบคดีแล้ว แล้วก็ทุนทรัพย์ทุนทรัพย์นะครับทุนทรัพย์ที่ประนอมเนี่ย มากกว่า สองพัน ล้านบาท
โอ้
ซึ่งอันนี้ก็ถามว่าในในแง่ของมูลค่าเศรษฐกิจเนี่ยมันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเราไม่ประนอมเนี่ยมูลค่าเศรษฐกิจมันก็จะเสียหาย
อืม
อันนี้อันนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่าเป็น สถิติของการประนอม
ถือว่าเป็นการช่วยทางเศรษฐกิจช่วยชาติทางด้านหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็จำนวนผู้ประนอมของสถาบันเองเนี่ยเราเราก็มีผู้ประนอมของเรานะครับประมาณร้อยกว่าท่านนะครับโดยในหนึ่งร้อยกว่าท่านเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเจ็ดท่านเนี่ยสามสิบท่านเนี่ยเป็นผู้ประนอมชาวต่างชาติแล้วก็อีกประมาณแปดสิบเจ็ดท่านเนี่ยเป็นผู้ประนอมที่เป็นคนไทย
โอ้ ซึ่ง
ซึ่งซึ่งจะต้องมาขึ้นทะเบียนกับสถาบัน
นอกจากขึ้นทะเบียนต้องมีการอบรมให้มีมาตรฐานใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับก็จะต้องมีการอบรมเกี่ยวกับวิธีการในการที่จะทำการประนอมอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ เพื่อจริงๆก็คือเพื่อประโยชน์สูงสุดกับทั้งสองฝ่ายที่มาเข้าบริ เข้าใช้บริการ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อืม
แล้วก็การประนอมข้อพิพาทเนี่ยก็จะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ ซึ่งค่าธรรมเนียมเนี่ยก็จะ มีค่าธรรมเนียมของผู้เสนอกับค่าธรรมเนียมผู้ตอบรับเนี่ยเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทก่อนแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น ค่าใช้จ่ายของผู้ประนอมที่จะเข้ามา
อืม
ก็จะเป็นคิดเป็นต่อต่อฝ่ายต่อวันเนี่ยเริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อย บาท แต่ว่าสูงสุดไม่เกิน สามแสน บาทอันนี้ขึ้นอยู่กับทุนทรัพย์นะครับบางทีทุนทรัพย์สูงๆเนี่ยก็ต้องต้องใช้ผู้ประนอมที่ที่มีความเชี่ยวชาญ
ที่ที่ชำนาญ
ครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการประนอมข้อพิพาทนะครับ
อืม ครับ
ส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นเมื่อกี้อย่างที่เรียนพี่เด่นไปครับเรื่องของการอนุญาโตตุลาการ
ครับผม
คือถ้าบางทีเจรจากันแล้วเนี่ย หรือว่าการประนอมเนี่ยเราดูแล้วไม่สำเร็จ
ครับ
เราก็สามารถใช้กระบวนการทาง
อืม
อนุญาโตตุลาการซึ่งมีความแตกต่างอย่างนี้ครับถ้าเวลาเราไปศาลเนี่ยศาลก็จะมีการตั้ง ผู้พิพากษา
ครับ
โดยโดยองค์คณะของท่านนะครับตั้งเป็นผู้พิพากษามาให้เราแต่ว่าอนุญาโตตุลาการเนี่ย คู่กรณี จะร่วมกันตั้งอนุญาโตตุลาการที่อยู่ในบัญชีรายชื่อ
อ๋อ เลือกเอง
อ่ะเราเรามาเลือกกันเองสมมติว่าพี่เด่นกับผมมีข้อขัดแย้งกันเนี่ยเราก็เข้ามาดูบัญชีรายชื่อ
เลือกกันเอง คือเรายินยอมกันทั้งสองฝ่าย
ใช่อันที่หนึ่งต้องยินยอมที่จะเข้าใช้กระบวนการนี้
ครับ
อันที่สองเรามาร่วมกันเลือกว่าใครจะเป็น
ผู้ตัดสิน
ผู้ออกคำชี้ขาด
อา ผู้ออกคำชี้ขาด
อ่าก็คืออนุญาโตตุลาการซึ่งมาจากผู้เชี่ยวชาญหลากหลายเลยครับมีทั้งนักกฎหมายมีทั้งผู้เชี่ยวชาญทางด้าน คดีก่อสร้างผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยี
อืม
ผู้เชี่ยวชาญในหลากหลายเลยแล้วแต่ว่าคดีที่มันจะเกิด
ถ้าเกิดเลือกแล้วไม่ตกลงด้วยกันได้ทำ
ก็จะมีนายทะเบียนหรือว่าผู้อำนวยการสถาบันเนี่ยจะ เเลือก
อืมคน
อนุญาโตตุลาการให้เป็นคนกลาง
อ๋อก็จะเป็น ค คนกลางเลือก
ใช่ครับซึ่งก็จะเป็นคนกลางที่ที่ทางสถาบันเนี่ยเลือกให้ในกรณีที่ตกลงกันไม่ได้
อืม คืออันแรกก็คือให้ ก็คือให้ความสบายใจทั้งสองฝ่ายเป็นคนเลือกเอง
ครับ ใช่ครับซึ่งอาจจะเลือกหนึ่งคนหรือหลายคนก็ได้
อืม
นะครับกระบวนการนี้ก็คือว่าสามารถมาเลือกอนุญาโตตุลาการ
แล้วแต่ข้อตกลงกัน
ใช่ครับ
แล้วแต่ทุนทรัพย์ด้วยเปล่า?
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มาดูว่าเราจะออกคำชี้ขาด
อืม
โดยโดยหนึ่งคนหรือเป็นองค์คณะ
อืม ครับ แล้วข้อดี
ซึ่ง ครับข้อดีก็จะมี สมมติ สามสี่ เรื่องที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่าอันที่หนึ่งกระบวนการเนี่ยจะมีความเป็นอิสระ
ครับ
นะครับสามารถมีใช้
อืม
เลือกสถานที่ในการที่จะ ทำบริหารคดีได้นะครับ กฎเกณฑ์ภาษาจะใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษเพราะว่าบางทีมันจะเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินะครับ
ครับ
ก็ ก็จะสามารถจะเลือกได้นะครับอันที่สองกระบวนการเนี่ยมีความรวดเร็วกว่าการฟ้องร้องคดีในศาลอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญคือกระบวนการทุกอย่างเป็นความลับ
ครับ อืม
คืออย่างเวลาเราไปศาลเนี่ยเราต้องเปิดเผยทั้งหมดเลยนะฮะเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วแต่ว่าศาลจะสั่งให้เปิดเผยอะไรแต่ว่า
ครับ แต่ว่าก็คือเหมือนอาจจะมีทนายความซักด้วย เพราะว่า
ได้ครับเราแต่เป็นกระบวนการที่ทำไปในทางลับ
ไม่หมายถึงว่าทางศาลโดยปกติเนี่ยจะต้องมีทนายความทั้งสองฝ่าย
ใช่ครับ ครับ อันนี้ก็มีทนายได้ครับ
อ๋อ
ทั้งสองฝ่ายจะมีจะมีทนายก็ได้ไม่มีทนายก็ได้แล้วแล้วแต่ว่า
อ้อ ครับ
ว่าถ้าเป็นคดีที่ใหญ่ๆเขาก็อาจจะมีทนายที่จะมาใช้กระบวนการนี้
มาช่วยครับ
แต่จุดที่สำคัญตัวก็คือว่ามันเป็นความเร็ว
ครับ
ความเร็วของการ ดำเนินการอย่างที่บอกครับไปศาลโอเคก็ต้องมีทนายใช่ไหมครับแต่อาจจะกินเวลาหลายปีกว่าจะจบคดีแต่อันนี้ก็คือว่ากระบวนการมันเร็วอาจจะเรียกว่าปีปีกว่าอย่างเงี้ยครับหรือบางทีน้อยกว่าหนึ่งปีแล้วแต่ว่าเวลาเราสืบ
อืม ครับ อืม
พวกหลักฐานคดีหลักฐานอะไรต่างๆครับ
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ มีความเป็นสากลคำชี้ขาดที่ออกมาเนี่ยสามารถบังคับได้หนึ่งร้อยหกสิบประเทศทั่วโลก
ครับ อืม
ตามอนุสัญญานิวยอร์กที่อย่างที่เรียนไปตอนต้นนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือว่าเป็น
ครับ
สัญลักษณ์และมาตรการส่งเสริมการค้าการลงทุน ที่ดีในระหว่างประเทศเพราะว่าประเทศไหนที่มีการใช้อนุญาโตตุลาการ มากเนี่ยในการดำเนินทางด้านการค้าลงการลงทุนเนี่ยแสดงว่า
เศรษฐกิจระหว่างประเทศ
ใช่มันมันเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดี
จะมี ทราบว่าก็คือเดี๋ยวเนี้ยข้อตกลงเนี่ยแนบท้ายของสัญญา
ใช่ครับ
ในสัญญาระหว่างประเทศเนี่ยเขาจะ ตกลงไว้เลยว่าจะต้องเวลาเกิดความขัดแย้งจะต้องใช้
ครับ กระบวนการทางอนุญาโตตุลาการ
กระบวน กระบวนการทางอนุญาโตตุลาการ
ใช่ครับซึ่งบางทีก็ไปใช้ที่สิงคโปร์บางทีก็ไปใช้ที่ฮ่องกงบางทีก็ไปใช้ที่เวียดนามแต่ของเราก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วของเราเนี่ยมีมีเอ่อเขาเรียกสถานที่อะไรก็ดีกว่าบางทีก็มีความประหยัดกว่าเวลานักลงทุนมาทำงานในประเทศไทยเนี่ยมีข้อขัดแย้งเขารู้สึกว่าที่นี่เป็นที่พึ่งได้สามารถที่จะใช้กระบวนการทางอนุญาโตตุลาการแทนที่จะไปที่ศาล
อืม ครับ อืม อืม
นะครับ
ข้อดีก็คืออย่างที่บอกก็คือรวดเร็ว
ใช่ครับ
คราวนี้พอกระบวนการออกมาเนี่ย ก็คือถือว่าจบไหมฮะหมายว่าถ้าเกิดเราไม่ยอมรับทำหรือไง
ก็ อ๋อถ้าไม่ยอมรับก็ไปฟ้องศาลกันต่อ
ก็ต้องต้อง
ใช่แต่ว่าคืออย่างที่เรียนไปครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยตกลงที่จะมาใช้กระบวนการนี้แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคำชี้ขาดออกมาแล้วเป็นที่พึงพอใจเขาก็เขาก็จบแล้วก็บังคับ
โดยทั่วไปก็คือจบ
ใช่ครับ
คราวนี้จบออกมาเนี่ยทราบว่าเป็นสถิติ
ครับใช่ครับ
อยากให้ช่วยให้เราฟังหน่อยที่ผ่านมาสถิติเป็นไงบ้าง
ก็ที่ผ่านมาก็เราทำคดีมาสี่ปีหลังเนี่ยประมาณแปดสิบสามคดี
โอ้
เอ่อเป็นคิดเป็นทุนทรัพย์นะครับก็ประมาณหมื่นกว่าล้าน
โอ้ เห็นจากที่ขึ้นบอกหนึ่งหมื่นสามพันกว่าล้าน
นะครับ ใช่ใช่ครับก็เรียกว่าอันนี้เป็น
หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบกว่าล้าน
เราคิดดูนะครับถ้าถ้าคดีทางเศรษฐกิจมาใช้ตรงนี้ทั้งหมดไม่ไปเข้าศาลเนี่ย เราจะช่วยเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจขนาดไหนนะครับ
แทนที่จะถูกฟีดไว้ ถูกบล็อกไว้
ใช่ใช่ครับ
ต่างคนต่างรอเอาแบบ
ใช่ครับ
ข้อกฎหมายมา
อันนี้อันนี้เอาคดีที่แบบใหญ่ๆนะครับลองไปดูในคดีย่อยๆ
อืม
อย่างเช่น คดี leasing คดีการ กู้บ้านอะไรต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างเงี้ยนะครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่มันจะทำให้เศรษฐกิจมันขับเคลื่อนได้เพราะว่าเวลาที่เราปล่อยสินเชื่อไปให้ประชาชนใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่ามีคดีที่ยังค้างอยู่เนี่ยอย่างธนาคารเองก็ต้องไปตั้ง
ครับ
ตั้งเขาเรียกว่าตั้งสำรอง
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เงินสำรองตรงนั้นก็เก็บไว้เฉยๆไม่สามารถจะขับเคลื่อนต่อได้แต่ถ้าคดีมันจบเนี่ยเขาก็จะสามารถจะใช้เงินเนี้ยหมุนเวียนในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจคนก็สามารถที่จะมาใช้เงินตรงนั้นจากทางภาคภาคการเงินเนี่ยเอาในในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะเป็นประโยชน์นะครับ
อืม คราวนี้คนมาใช้บริการเยอะๆ คนที่นั่งเป็นอนุญาโตตุลาการที่ขึ้นอยู่กับทางสถาบันพอไหมฮะ ปัจจุบันนี้มีจำนวนเท่าไหร่ครับ
ก็ตอนนี้มีประมาณสี่ร้อยกว่าคนครับเกือบห้าร้อย
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นต่างชาติเนี่ยประมาณเกือบสามร้อย
โอ้ มีต่างชาติ อ๋อ เพราะว่าเราเป็นเป็นสากล
ใช่เป็นคดี ใช่ครับเป็นสากล
เพราะบางทีเนี่ยมีข้อพิพาทระหว่างประเทศเนี่ย เราอาจจะต้องใช้
ใช่ ใช่
เอ่อ คนที่มาเป็นอนุญาก็คือเป็นคนต่างชาติ
ใช่เพราะอันนี้จะสำคัญมากครับ การค้าการลงทุนของบ้านเราเนี่ยเราเราเน้นเรื่องของต่างชาติเข้ามาใช่ไหมครับเวลาเขามาทำสัญญากับ
ครับ
ผู้ประกอบการในประเทศไทยเนี่ย
อืม
เขาก็เขาก็อยากจะได้ ความเชื่อมั่นความเชื่อถือในแง่ของการดำเนินการในเชิงของการอำนวยความยุติธรรม
พูดถึงพอคนที่เป็นต่างชาติเขาก็ต้องมีความรู้เรื่องกฎหมาย
ใช่ครับ
ทางด้านด้านกฎหมายไม่พอต้องมีความรู้ทางด้านธุรกิจทางประเภทนั้นด้วย
ใช่ครับ
อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดมีข้อพิพาททางด้านก่อสร้าง เอ่อ ก็คือต้องมีความรู้เรื่องก่อสร้างด้วย แล้วได้ภาษาด้วยมันก็จะได้เป็นที่พึ่งของนักลงทุนต่างชาติมา
ครับ ใช่ครับก็ก็เรียกว่าตรงประเด็นไปเลยประมาณว่าถ้าเกิดว่าต้องการผู้เชี่ยวชาญมาออกคำชี้ขาด
อืม ครับ
เราอย่างเช่นวิศวกรเนี่ยครับที่เก่งๆก็มาเป็นอนุญาโตตุลาการทางด้านก่อสร้างเพราะฉะนั้นแทนที่จะไปศาลเนี่ยวิศวกรคนนั้นที่ถูกอบรมถูก
อืม
ให้การศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการบริหารคดีรวมไปถึงเรื่องของการออกคำชี้ขาดเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่ในการเป็นอนุญาโตตุลาการให้กับคดี
อืม
แล้วมันจะเกิดความรวดเร็วพอเสร็จก็สามารถที่จะบังคับคดีต่อไปได้
โอ้ดีดีครับแล้วอัตราค่าธรรมเนียมนี่แพงไหมครับ
อัตราค่าธรรมเนียมเนี่ยถ้าเป็นคดีภาษาไทยก็จะราคาย่อมเยาหน่อยก็ เวลาเริ่มต้นคดีเนี่ยมันจะมีสองฝ่ายใช่ไหมครับก็ฝ่ายละ
ครับ
แปดพัน บาท แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นคดีเป็นค่าธรรมเนียมของสถาบันก็เริ่มต้นตั้งแต่ แปดพัน บาทสูงสุดไม่เกิน หนึ่งล้านหกแสน บาทขึ้นอยู่กับจำนวนทุนทรัพย์
อืม ครับ
นะครับ แต่แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของค่าป่วยการอนุญาโตตุลาการก็เรียกว่าเป็นค่าธรรมเนียมของอนุญาโตตุลาการที่มาทำหน้าที่ออกคำชี้ขาดเนี่ยก็ตั้งแต่ หกพัน บาทไป ไปเอ่อเริ่มต้นตั้งแต่ตั้งแต่ สามพัน บาทเอ้ย สามหมื่น บาทขอโทษทีครับ
ค่าธรรมเนียม ค่าใช้จ่ายเนี่ย พูดถึงเนี่ย มันก็ยังเทียบกับการไปดำเนินคดีอะไรพวกนี้ยังถือว่าถูกมาก
คือ สมมุติว่าค่าธรรมเนียมเท่ากันสมมติเวลาไปศาลนะครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ ที่จะประหยัดที่สุดสำหรับในเชิงธุรกิจคืออะไรครับต้นทุนทางด้านเวลา
อืม
ต้นทุนทางด้านเสียโอกาส
ครับ
สมมติดำเนินคดีต่างกันหนึ่งปีเนี่ย เวลาที่ต่างกันหนึ่งปีสามารถเอาไปทำธุรกิจอะไรได้บ้างอันนี้นักธุรกิจจะรู้
อืม
เวลาที่ต่างกันหนึ่งปีเสียโอกาสเสียโอกาสอะไรไปบ้าง
เวลาที่หายไป อืมเวลาหายไปเสียโอกาสอะไรไปบ้าง
อันนี้คือ ใช่อันนี้คือจุดสำคัญเลยครับว่าทำไมการใช้กระบวนการทางอนุญาโตตุลาการเนี่ยถึงมาช่วยนักธุรกิจช่วยนักลงทุนทำให้สามารถ ดำเนินธุรกิจเนี่ยด้วย ด้วยความเชื่อมั่นกับประเทศไทยนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้การดำเนินธุรกิจเนี่ยไม่ติดขัด
อืม
ในระยะยาวนะครับ
อืม ครับ
ครับ
อันนี้ก็คือขาการให้บริการ
ครับ
ในเรื่องประชาชนหรือคนที่มีเป็นลักษณะ เอ่อ คู่กรณี
ครับ
ในเรื่องข้อพิพาทในเรื่องสัญญา ขาอีกอันหนึ่งก็ทราบว่าเรามีการบริการในการเผยแพร่ความรู้
ครับ
เพราะว่าเพื่อให้ประชาชนหรือผู้ที่เกี่ยวข้องได้มีความรู้ที่ถูกต้อง
ใช่ครับ
ในกระบวนการอนุญาโตตุลาการด้วย อยากให้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ากิจกรรมเนี่ยหรือกิจกรรม เอ่อ ที่ในการเผยแพร่ความรู้เนี่ยของสถาบันมีอะไรบ้างครับ
ก็นอกจากภารกิจในการบริหารคดีผ่านการประนอมข้อพิพาทแล้วก็การอนุญาโตตุลาการแล้วนะครับภารกิจอันหนึ่งของสถาบันอนุญาโตตุลาการ THAC ของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็คือเรื่องของการฝึกอบรม
ครับ
ในการส่งเสริมเผยแพร่ความรู้ให้กับหน่วยงานและก็ประชาชนทั่วไปซึ่งก็จะมีหลักสูตร อยู่ประมาณสามเรื่องหลักๆเรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่องของการประนอมข้อพิพาทนะครับ
อืม ครับ
อันที่สองก็เป็นเรื่องของการอนุญาโตตุลาการอันที่สามก็จะเป็นเรื่องของการบริหารความขัดแย้งนะครับอย่างอย่างเรื่องของหลักสูตรอนุญาโตตุลาการเนี่ยมีทั้งไทยมีทั้งภาษาอังกฤษก็จะเน้นไปเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารคดี แท็กติกต่างๆ เวลาที่เราขึ้นไปเป็นอนุญาโตตุลาการเนี่ยเราจะต้องบริหารคดีระหว่างสองฝ่ายอย่างไรนะครับเรื่องของการเขียนคำชี้ขาดต่างๆ
ครับ
แล้วก็เป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ อีกหลักสูตรหนึ่งก็จะเป็นเรื่องหลักสูตรของผู้ประนอม ผ
คูรับ
้ประนอมก็จะเน้นเรื่องของการ negotiation หรือว่าการเจรจาต่อรอง ที่จะทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้รับความพึงพอใจร่วม ไม่ได้เป็นการชี้ว่าฝ่ายใดถูกฝ่ายใดผิด ในลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับ
เอ๊ะขอขอไอ้ที่หลักสูตรเนี่ย อนุญาโตตุลาการเนี่ย ผู้ที่เหมาะที่จะเข้ามาเรียนรู้เนี่ย
ครับ
คือกลุ่มไหนฮะ
ก็จะเป็นกลุ่มผู้เชี่ยวชาญทั้งหลาย เพราะว่าคดีที่เศรษฐกิจเนี่ยมันจะมีคดีหลากหลายมาก
อ๋อ
อย่างเช่น คดีก่อสร้าง บางทีก็จะเป็นพวกวิศวกรอาจจะมาอบรมก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ
แต่ก็คือต้องการขึ้นทะเบียน
ต้องมาขึ้นทะเบียนครับเรา
ไม่พออบรมเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องมาขึ้นทะเบียน หรือ
พออบรมเสร็จต้องสอบ
ต้องสอบอ๋อ
สอบก่อน พอสอบเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะขึ้นทะเบียนขั้นต้นก่อน
อืม
แล้วหลังจากขึ้นทะเบียนขั้นต้นเนี่ย คนที่เป็นอนุญาโตตุลาการเนี่ย จะยังไม่สามารถบริหารคดีได้ เขาก็ต้องมีประสบการณ์ ก็จะต้องมีการเหมือนกับทำ
อืม อ๋ออย่างนี้ก็คือต้องเอ่ออบรมสอบแล้วก็ขึ้นทะเบียน
ทำในการฝึกอบรม ใช่ครับ
เอ่อขั้นตอนการเอ่อประนอมก็เหมือนกันไหมฮะ
เหมือนกันครับ
โอ้ครับผม
ใช่ครับ แล้วก็เราขึ้นทะเบียนตอนนี้ก็ประมาณปีละสองครั้งโดยเฉลี่ย
อืม
ก็พอขึ้นทะเบียนเสร็จปุ๊บเขาก็เหมือนกับมาทำหน้าที่เป็นผู้ประนอม หรือว่าเป็นอนุญาโตตุลาการของสถาบันได้เลย
ครับหลักสูตรอีกอันหนึ่งที่เอ่อความรู้อีกอันหนึ่งที่เผยแพร่ก็คือหลักสูตรการบริหาร
ความขัด
จัดการความขัดแย้งคือยังไงฮะ
ใช่ครับ บริหารจัดการความขัดแย้งก็จะเป็นเหมือนกับ conflict management นะครับคือคือ
อืม
conflict เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องเอ่อเลวร้ายนะครับ คือเรื่องของ conflict เนี่ยมันทำให้เกิดการพัฒนาได้ ถ้าเป็น conflict ในเชิงบวก เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริหารความขัดแย้งที่ดีเนี่ยต้องสามารถนำเอา conflict เหล่านั้นเนี่ยมาใช้ในการทำให้
อืม
องค์กร เติบโตได้ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะใช้ว่ามันเป็น constructive conflict คือหมายความว่าเป็นความขัดแย้งเชิงบวก แต่อีกในด้านด้านตรงข้ามเขาเรียกว่า destructive conflict คือเป็นการขัดแย้งในเชิงทำลายอย่างนั้นเนี่ย
อืม
ซึ่งซึ่งผู้บริหารความขัดแย้งที่ดีจะต้องนำความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นในองค์กรเนี่ยมาช่วยในการพัฒนาองค์กร เรียกว่ามันเป็นชี้ช่องว่ามันมีโอกาสที่จะพัฒนาองค์กรในด้านใดบ้าง
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการบริหารความขัดแย้งในองค์กรนะครับ
อืมครับ มีอันหนึ่งที่บอกว่ามีหลักสูตรดำเนินคดีอนุญาโตตุลาการ
ใช่ครับ
มันต่างกับหลักสูตรอนุญาโตตุลาการยังไงฮะ
อนุญาโตตุลาการก็จะเป็นการพูดภาพรวมข้อกฎหมายนะครับพรบต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ก็เรียกว่าเหมือนกับว่าพาดูภาพใหญ่ๆ
อืม ครับ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยหลักสูตรการดำเนินคดีก็เขาเรียกว่าเป็นเป็นการบริหารคดี ถ้าสมมติว่าเราเป็นอนุญาโตตุลาการที่ได้รับการอบรมโดยภาพรวมแล้วเนี่ยพอเราจะบริหารคดีเนี่ยเราเรามันจะมีแท็กติก
อ๋อมีมีเทคนิควิธีการเขียนด้วยใช่ไหมที่บอกว่าเห็นบอกว่าปะบางมีต้องมีสอนวิธีการเขียนคำชี้ขาดยังไง
มันจะมีแท็กติกที่ ใช่ครับ ออกคำชี้ขาด ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นประกอบในการสอบด้วย
ใช่ครับซึ่งก็เหมือนกับเหมือนทำข้อสอบจริงๆเลยครับเพราะว่าเวลาเราออกคำชี้ขาดแล้วเนี่ยอันนี้มีมีข้อผูกพันทางกฎหมายด้วย
อ๋อ ครับ อืม
ซึ่งอนุญาโตตุลาการเนี่ยไม่ใช่ว่าอยากจะเขียนคำชี้ขาดอะไรไป โดยที่ไม่ได้มีความรับผิดชอบไม่ใช่นะครับ ต้องมีต้องมีภาระความรับผิดชอบทางกฎหมายด้วย
ครับ
เวลาออกคำชี้ขาดไป ถ้าเกิดว่าออกคำชี้ขาดที่ไม่ถูกต้องเนี่ย ก็อาจจะโดนคู่กรณีในการที่เขาจะโต้แย้งมาในอนาคตนี้นะครับ
ครับ อีกเอ่อที่บอกว่ามีเกี่ยวกับอบรมผู้ประนอมภาคภาษาไทยข้อพิพาทและอีกอันหนึ่งเนี่ยก็คืออบรมในเรื่องเกี่ยวกับการเจรจาประนอมเพื่อยุติข้อพิพาทคือยังไงฮะทั้งสองหลักสูตร
ครับ ใช่ครับ ก็ก็อย่างผู้ประนอมก็เหมือนกันครับ มันเป็นคอร์สต่อเนื่องกัน อบรมภาพรวมก่อน แล้วก็เป็นเรื่องของการเจรจาเพื่อหาข้อยุติ มันก็มันก็จะเป็น ลงลึกหน่อย เหมือนกับอนุญาโตตุลาการเมื่อสักครู่ครับว่า
อืม
เป็นภาพรวมแล้วก็มาเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารคดีต่างๆนะครับ
ครับโอ้ครับผม
มันก็จะเป็นมันจะมีแล้วแล้วแต่ลักษณะที่เราจะ เขียนขึ้นมาในแง่ของการทำหลักสูตรนะครับในแต่ละปี
ครับนี่อันนี้คือสิ่งที่เอ่อที่เราทำมา
ใช่ครับ
อยากจะให้ช่วยให้เล่าให้ฟังสักนิดนึงในปีหน้า
ครับ
เราเราจะต้องทำอะไรต่อฮะในไทย
ปีข้างหน้าเนี่ยภารกิจของสถาบันอนุญาโตตุลาการ THAC ของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเราก็จะเน้นในแง่ของการส่งเสริม เรื่องของการค้าการลงทุน
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของการลงทุนหรือว่าการค้าระหว่างประเทศ ซึ่ง ประกอบไปด้วยนักลงทุนที่เข้ามา ทำธุรกิจในประเทศไทย
ครับ
ระหว่างนักลงทุนต่างชาติกับต่างชาติ นักลงทุนต่างชาติกับไทย หรือแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่านักลงทุนของไทยที่ออกไปทำงานต่างประเทศไปลงทุนต่างประเทศ
ครับ
เราก็จะพยายามจะนำกระบวนการทางอนุญาโตตุลาการของที่สถาบันเนี่ยไปอยู่ในการบริหารสัญญา แล้วก็ไปส่งเสริมความรู้ให้เขาให้เขาเห็น
อืม ครับ
ว่าอันนี้มันมีประโยชน์กับการดำเนินธุรกิจของเขาในอนาคตอย่างไร
ครับ ครับผม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการส่งเสริมให้มีนักอนุญาโตตุลาการหรือนักประนอมรุ่นใหม่ๆ ตั้งแต่ระดับมหาวิทยาลัยหรือระดับวิชาชีพ ให้กลายมาเป็น สมาชิกนะครับ แล้วก็เป็นผู้ประนอมหรืออนุญาโตตุลาการที่ขึ้นบัญชีรายชื่อของสถาบัน
ครับ ก็ถ้าเกิดมีท่านผู้ชมสนใจ
ครับ
ในเรื่องการขอข้อมูลไม่ว่าจะมาใช้บริการในเรื่องการประนอมนะครับมาในเรื่องเกี่ยวการใช้อนุญาโตตุลาการนะครับหรือต้องการที่จะมาเรียนรู้วิธีการประนอมวิธีการเป็นอนุญาโตตุลาการก็สามารถติดต่อมาทางสถาบัน
ใช่
search ไปที่ Google ไปหา
ก็ถ้าหาก็หาคำว่าสถาบันอนุญาโตตุลาการ THAC
อ๋อครับผม
นะครับก็คือ Thailand Arbitration Center หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ของสถาบันได้ครับ ดับเบิลยูดับเบิลยู
ครับวัน
ดับเบิลยู ดอท ที เอช เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
ครับวันนี้นะครับทางรายการนะครับขอขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการสถาบันอนุญาโตตุลาการกระทรวงยุติธรรมครับคุณสุริยพงศ์ทับทิมแท้ครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับการระงับข้อพิพาทนะครับด้วยวิธีอนุญาโตตุลาการนะครับอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้ท่านลดค่าใช้จ่ายลดความบาดหมางของคู่กรณีนะครับเพื่อทำให้ธุรกิจเราสามารถเดินต่อร่วมกันได้นะครับพบกันใหม่วันเสาร์และอาทิตย์ สิบโมงถึง สิบโมงครึ่งผมดร.เด่นชัย อัครเดชเดชาชัยและแขกรับเชิญขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ